สวัสดีครับ ส่องกล้องมองอย่างเซียน ซึ่งสนับสนุนโดย เอ ซี ซี เจ็ดเจ็ดเจ็ด ประจำวันจันทร์ที่ แปด เมษายนในช่วงส่องกล้องมอง สาม ตัวตรงหา สาม ทีมน่าเชียร์วันนี้ผมมีฟุตบอล สาม คู่มานำเสนอคู่แรก เป็นฟุตบอลลีกของอิตาลีศึกเกาโชเซนาเป็นการพบกันระหว่างโบโลญญากับคีโวเกมนี้มีความสำคัญต่อโบโลญญาครับถ้าชนะ จะขยับพ้นโซนหล่นชั้นทันที ถ้าเสมอจะทำคะแนนขึ้นไปเท่ากับเอมโปลีแล้วก็ไปลุ้นกันต่อกับช่วงโค้งสุดท้ายขณะที่คีโวเป็นทีมบ๊วยท้ายตารางเพิ่งมี สิบเอ็ด แต้มโอกาสอยู่รอดมีน้อยมากและน่าจะถอดใจไปแล้ว ไม่ชนะเลยใน สิบเอ็ด นัดหลังสุดเกมล่าสุดก็ออกไปเยือนแล้วก็แพ้ซาซูโล ศูนย์ต่อสี่ ในบ้าน นัดหลังสุดก็แพ้กายารี ศูนย์ต่อสาม สองนัดหลังเสียไปถึง เจ็ด ลูก ผิดกับโบโลญญาครับแม้ว่าเกมล่าสุดจะแพ้อตาลันต้า หนึ่งต่อสี่ แต่นั่นคือการเจอของแข็งแล้วไปเยือน แต่ว่าก่อนหน้านั้นโบโลญญาชนะมา สาม นัดติดนะครับ เพราะฉะนั้นความมั่นใจของเจ้าถิ่นยังมีอยู่และเกมนี้เล่นในบ้านที่เรนาโตดัลล่านะครับก็มองว่าลูกทีมของซีซ่ามิไฮโลวิชน่าจะเป็นฝ่ายเดินเกมรุกบุกใส่แล้วก็สร้างโอกาสในการเข้าทำได้อย่างต่อเนื่อง แนวรุกซึ่งนำทัพโดยโรดิโกปาลาซิโอก็มีทีเด็ดพอที่จะ <coughs> เจาะแนวรับที่ค่อนข้างอ่อน ของคีโวเข้าไปยิงประตูได้มองว่าโบโลญญาจะชนะนะครับและจะชนะขาดลอยเกินกว่าหนึ่งลูกด้วยเพราะฉะนั้นโบโลญญาน่าเชียร์ครับคู่ต่อมาเป็นฟุตบอลลีกของ เยอรมันเป็นลีกรองครับลีกาสอง ฮัมบูร์ก พบกับมักเดบวกอันดับสองเจอกับอันดับที่สิบหกอันดับสองคือฮัมบูร์กเนี่ยกำลังเร่งเครื่องเก็บแต้มลุ้นเลื่อนชั้นขึ้นสู่บุนเดสลีกาส่วนมักเดบวกก็เร่งเครื่องเก็บแต้มเพื่อหนีตกชั้นเหมือนกัน สำหรับฮัมบูร์กเนี่ย น่าจะเรียกความมั่นใจกลับมาได้จากการบุกชนะพาเดอร์บอร์น สองศูนย์ ในฟุตบอลเดเบโพคานรอบรองชนะเลิศเมื่อกลางสัปดาห์หลังโดยที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยสะดุดไม่ชนะมาสองเกมติดนะครับนัดนี้เล่นในบ้านนะครับแล้วก็แนวรุกมีทีเด็ดจากปีแอร์มิเชลลาซอกาแม้ว่าทีมเยือนมักเดบวกจะมาสู้สุดชีวิตเพราะต้องการเก็บแต้มลุ้นหนีตกชั้นต่อไปแต่ว่าศักยภาพของตัวผู้เล่นทีมโดยรวมฮัมบูร์กดีกว่าเล่นในบ้านด้วยมองว่าฮัมบูร์กจะบทชนะมักเดบวกได้แบบไม่ยากจะหนึ่งหรือสองลูกเท่านั้นครับซึ่งอยู่แล้วน่าจะชนะขาดลอยเกินกว่าหนึ่งลูกได้ เพราะฉะนั้นฮัมบูร์กน่าเชียร์ครับสุดท้ายเป็นฟุตบอลลีกของเบลเยียมนะครับเบลเยียมเฟิร์สดิวิชั่น เอ ซึ่งเป็นการเตะในรอบเพลย์ออฟโซนลุ้นแชมป์ระหว่างคลับบรูชกับซองดาริยาอันดับสองเจอกับอันดับที่สาม ผลงานและฟอร์มหลังก็ต้องบอกว่าร้อนแรงพอๆกันนะครับแต่ว่าคลับบรูชดูจะเก๋ากว่าแล้วก็ได้เปรียบตรงเล่นในบ้านนะครับแนวรุกซึ่งมีเวสเล่เนี่ยเล่นเป็นหน้าเป้าค่อนข้างจะหวังผลได้ซองดาริแอชอาจจะแรงขึ้นมาชนะมารวดในช่วงหลังแต่ว่า เวลาไปเยือนคลับบรูชช่วงหลังก็มักจะแพ้มองว่าเกมนี้อาจจะเล่นกันสูสีออกเบียดแต่ว่าคลับบรูชดูเก๋าและครบเครื่องกว่าได้เปรียบตรงเล่นในบ้านด้วยน่าจะเอาชนะซองดาริแอชได้ไม่หนึ่งก็สองประตูเพราะฉะนั้นคลับบรูชก็น่าเชียร์ครับสามทีมน่าเชียร์วันนี้หนึ่งครับมองมาที่โบโลญญาในเกมกัลโช่เซเรียอาสองฮัมบูร์กเอสฟาวนะครับในฟุตบอลลีกาสองเยอรมันและสามคลับบรูชในฟุตบอลเบลเยียมเฟิร์สดิวิชั่น เอ ครับ